5, 4, 3, 2, 1.
สวัสดีค่ะ แล้วก็มาพบกับช่อง JanChula วันนี้นะคะแจนนะคะก็จะพาทุกคนนะคะมาทำขนม ซึ่งขนมที่แจนจะพามา ไม่ใช่พามาสิ ที่แจนจะทำนะคะ หรือว่าในการที่เราจะมาแจกสูตรในครั้งนี้นั่นก็คือคุกกี้นูทูล่า ทะแดน นะคะ ซึ่งคุกกี้นูทูล่านะคะก็ทำง่ายมาก เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าไม่มีเครื่องอบขนม ไม่มีอุปกรณ์อะไรที่เกี่ยวกับทำขนมมากมายนะคะ มีแค่อย่างเดียวเท่านั้น เครื่องใช้ไฟฟ้านั่นก็คือ ไมโครเวฟนั่นเองนะคะ เราใช้ไมโครเวฟแค่ อย่างเดียวนะคะ ซึ่ง การทำนูทูล่านะคะก็ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่านูทูล่านี้มีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลย ค่ะ ส่วนผสมของคุกกี้นูทูล่านะคะ อย่างแรกนั่นเลยก็คือ อย่างแรกนั่นเลย เอ๊ะ <laughs> โอ๊ย อย่างแรกเลยนั่นก็คือนูทูล่าค่ะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยนะคะ หรือว่าร้านที่เปิด 24 ชั่วโมงอย่างที่เรารู้จักก็มีนะคะทุกคน เป็นนูทูล่านะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ ไข่แดงค่ะ 1 ฟองนะคะ ซึ่งไข่แดงจะเอาแค่ไข่แดงเท่านั้นนะคะ เราจะต้องแยกไข่แดงกับไข่ขาวนะคะ ไม่เอาไข่ขาวนะคะ เอาแค่ไข่แดงเท่านั้นนะคะ นี่แจนแยกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นี่แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะอันนี้ก็หาซื้อได้ตามร้านทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนั่นก็คือดาร์กช็อกโกแลตนะคะทุกคน นี่คือดาร์กช็อกโกแลตนะคะ ซึ่งจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกนะคะ เพราะว่า ถ้าการที่เราทำการอบคุกกี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในไมโครเวฟเนี่ย มันจะทำให้เกิดการแห้งนะคะ ซึ่งแจนกลัวว่าคุกกี้มันจะแห้งเกินไป ก็เลยจะเอาดาร์กช็อกโกแลตนะคะ มาช่วยเสริมให้มันนุ่มขึ้นนะคะ หรือจะเป็นช็อกโกแลตทั่วไปก็ได้ ช็อกโกแลตแบบที่มันเป็นแท่งเป็นบาร์ทั่วไปก็ได้นะคะ ก็สามารถเอามาใช้ได้นะคะทุกคน ไม่จำเป็นต้องเป็นดาร์กช็อกโกแลตก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยนะคะว่าเราทำยังไงบ้างนะคะ ไปดูกันเลย ค่ะ อย่างแรกที่เราจะใส่ลงไปนะคะ นี่ก็คือนูเทลล่านะคะ ซึ่งนูเทลล่าที่เราจะใส่ไปก็ประมาณ 150 กรัมนะคะ หรือว่ากะเอาก็ได้นะคะ ซึ่ง ที่แจนซื้อมาเนี่ย นูเทลล่าเขาจะมีทั้งหมด 200 กรัมนะคะทุกคน แต่ว่าแจนใส่ไป 150 กรัม ซึ่งแจนก็กะเอานั่นเองนะคะ เพราะเราไม่มีอุปกรณ์อะไรที่แบบช่วยนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ นี่คือนูเทลล่านะคะที่เราใส่ไป อย่างนี้นะทุกคนที่เราใส่มานะคะ แล้วก็ ไข่แดงนะคะ เราจะทำการเอาไข่แดงนะคะ ใส่ลงไปใน นูเทลล่าที่เรา เอามาไว้นะคะ ใส่ไปเลย โอเค นี่นะคะทุกคน เมื่อเราใส่ไปแล้วนะคะ เราก็จะต้องทำการคนนะคะ ให้มันเข้ากันนะคะทุกคน อย่างนี้นะคะทุกคน มันเข้ากันแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหม โอเค จากนั้นเราจะใส่แป้งอเนกประสงค์ แป้งสาลีอเนกประสงค์อันนี้นะคะ เราจะใส่ประมาณ 70 กรัมนะคะ แต่ว่า เราไม่มีอุปกรณ์เหมือนกัน ฉะนั้นก็คือสายตาค่ะ <laughs> คือกะล้วนๆทุกคนไม่มีอะไรเป๊ะเลยบอกเลย คือมาดูคลิปแจนนะคะ ก็จะได้แบบอะไรที่แบบ เอ๊ะ เหมือนจะมีสาระ เอ๊ะ หรือไม่มีสาระ เอ๊ะ หรือจะมีสาระ หรือไม่มีสาระทุกคนไม่รู้อ่ะ โอ๊ย ตัดช่องน้อยมากเลยอะ70 กรัมนะคะ คนไปเลยจ้า นี่นะคะ เมื่อเราทำการ ผสมให้แบบได้มันก็จะเป็นเนื้อหนึบๆแบบนี้นะคะทุกคน อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะคะ แป๊บหนึ่ง จากนั้นแจนเป็นมีจานนะคะ ที่มันสามารถเข้าไมโครเวฟได้นะคะทุกคน เอาที่มันเข้าไมโครเวฟได้นะจ๊ะ จากนั้นเราก็เดี๋ยวก่อนนะคะ ขอเติมแป้งเข้าไปนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดมือนะคะ ตอนเราปั้นเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการแกะ ดาร์กช็อกโกแลต ดาร์กช็อกโกแลตก็ได้นะคะ ช็อกโกแลตทั่วไปก็ได้ หรือว่าจะเป็น ช็อกโกแลตบาร์ก็ได้นะคะ อย่างที่แจนบอก เพราะว่ามันจะช่วยให้ คุกกี้ของเราไม่แห้งเกินไปนะคะ ถ้ามันแห้งเกินไปมันก็ไม่ค่อยแบบ โอเคอะทุกคน เราก็ดึงมาเป็นชิ้นส่วนพอประมาณนะคะ ทำการ ทำให้แบบว่ามันแบนแบนแบนอย่างนี้นะทุกคน พอมันแบนแบนอย่างนี้แล้วนะ เราก็จะเอาดาร์กช็อกโกแลต ใส่เข้าไปเลย ใส่เท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่คนชอบเลย ใส่สอดไส้เข้าไปนะคะ เวลาเราทำการอบแล้วมันก็จะได้ไม่ แบบว่า แห้งเกินไป แล้วแต่บางคนก็อาจจะชอบแบบว่าที่มันเป็นกลมๆก็ได้แล้วแต่คนปั้นเลยนะคะ นี่ปั้นเสร็จแล้วแล้วก็มาวางไว้บนจานนะคะ ก็ปั้นแบบนี้ไปเรื่อยๆ พยายามวางให้มันห่างกันนะคะ เพราะว่าคุกกี้เนี่ยเวลาเราอบเสร็จแล้วอ่ะมันจะขยายตัวใช่ไหมทุกคน พอมันขยายตัวปุ๊บ ถ้ามันวางใกล้กันมันก็จะติดกันเกินไป เราก็ต้องวางให้มันห่างๆกันหน่อยนี่ทำไปเรื่อยๆ แล้วแต่บางคนอาจจะอยากสอดไส้แบบมัชเมลโล่อย่างนี้ก็ได้นะ ก็แล้วแต่แต่ละคนว่าใครชอบแบบไหนนะจ๊ะ โอ้ย ไม่รู้ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง จะสวยไหม ขอออกตัวก่อนเลยว่าไม่ได้ถนัดแบบ ไม่ได้เป็นแบบว่านักทำคุกกี้อะไรอย่างนี้นะทุกคน อันนี้คือก็แบบไปศึกษามาเหมือนกัน แล้วก็คือแบบเห็นเขาทำในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย ก็เลยอยากทำก็เลยลองเอามาทำดูเห็นว่าเขาทำแล้วมันง่ายดีอะไรอย่างนี้ เหมือนอันนี้มันจะเละๆเลยอะ ฉันจะรอดไหมทุกคน ทุกคนคิดว่าแจนจะรอดไหม คือคุกกี้แจนชิ้นใหญ่มาก <laughs> เดี๋ยวเอาให้ดูคือคุกกี้แจนชิ้นใหญ่ทุกอันอะอันนี้นะคะคือหน้าคุกกี้นูเทลล่าที่แจนปั้นได้นะคะ ก็คืออยากจะบอกว่ามันใหญ่มากค่ะทุกคน มันใหญ่มาก เดี๋ยวเรามาดูหลังจากที่เราเข้าไมโครเวฟเรียบร้อยนะคะ ซึ่งในการเวฟเราจะใช้ไฟประมาณ 600 วัตต์นะคะ แล้วก็เวฟประมาณ 2-3 นาทีนะคะ อย่าเกินนี้นะคะทุกคน กลัวว่ามันจะไหม้นะคะ หมั่นแบบว่าเราเวฟ 2 นาทีครบแล้วเราก็ค่อยเปิดดูดีกว่านะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหลังจากการที่เราเวฟเสร็จแล้ว มันจะกินได้หรือเปล่า หน้าตามันจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ และนี่คือหน้าตาของคุกกี้นูเทลล่าค่ะทุกคน ซึ่งทำออกมาก็ไม่น่าเกลียดนะคะทุกคน ดูสิ ดูน้องสิอะ ดู นี่ก็ชิ้นแบบใหญ่ ข้างหลังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไม่เป็นไร ก็ชิ้นใหญ่นะทุกคน ตามที่แจนปั้นเลย <laughs> คือแจนปั้นใหญ่มากทุกคน นี่คือนูเทลล่าที่คุกกี้นูเทลล่าที่แจนทำออกมาได้นะคะ เดี๋ยวเราไปลองชิมรสชาติกันเลยว่ากินได้หรือเปล่านะคะ เราจะมาลองกินคุกกี้นูเทลล่ากันนะคะว่ามันมีรสชาติยังไงบ้าง กินได้หรือเปล่า อร่อยไหม หรือว่าไม่ หรือว่ากินไม่ได้ โอเค ขออนุญาตหักนะคะ กินได้ทุกคน กินได้ไม่หวานด้วย บอกเลยว่าไม่หวานเหมาะสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยชอบหวาน กินได้ค่ะ โอเคเลย ผ่านนะคะทุกคน เพื่อนๆอย่าลืมไปทำตามนะคะ คุกกี้นูเทลล่านะคะ ซึ่งไม่ได้ยากเลย อุปกรณ์ไม่เยอะ แล้วมีไมโครเวฟแค่เครื่องเดียวก็ทำได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง JanChula กันด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ดู